วิกกี้ได้ออกมาอวดภาพความน่ารักของลูกชายน้องไทเลอร์หนุ่มน้อยอายุได้9 เดือนแล้วตัวฟู AI ก้มป่องน่ารักมากขึ้นทุกวันน่ารักจัง